นี่
นี่น้องหยังจ้านี่ลูก
บอกย่าใช่ไหมลูก
น้องอุ้มอิงทำไมลูกอุ้มอิม
อืมน้องอุ้มอิมติ พุ่นน่ะ
บอกยายทำ
หวัด
เด็ก
แม่บอกคุณยายไว้
ดีจ้าด้วยเอาหวัดดีจ้าเนาะ
เอาหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้าลูก
ดีจ้าคุณยายก่อน
ลูกหวัดดีจ้าลูก
สวัสดีจ้าเอฟ
ไว้ไว้
ซี เนี่ยลูก
จ้าสวยๆเร็วๆ
คือว่าอีหลาบอกเลขแม่นเถอะลูกหึ
อืม อืม
น้องอุ้มอิม อิมคนสวย
จ้าใช่ไหม
นะตัวจ้าตัว
บอกเลขเอฟ ซี เนี่ยเด้อหล่ะมื้อนี้เด้อมาขอโชคลาภนำอีหลาเด้อ พุ่นน่ะคือสวยแท้
เนี่ยมันเป็นบ้าบอก
อืม
เด้อน้องอุ้มอิมเด้อจ้า
ถ้าเขาบอกถามเนี่ยบอกไปบอกเราบอกเขาปั๊บเลย
อันนั้นน้องหยังครับ
น้องสแตมครับเนาะ
น้องสแตมครับนั่นบอกเลขบ่ลูกน้องสแตมมัน
อืม อืมบอก
อืมบอกคือกัน
บอกกับบ่
ข่อย
แม่นบ่จ้า
ซื้อน้ำ
ยังบอกดีเลข
โอ
ตะกี้บอกเขาบ่ซื้อ
้
จักกี่ที
น้ำ
บ่
มันออกรถข่อยสามเที่ยสองเที่ยสามเที่ยรถคันนี้สามแปดแปดสามเลยอยู่หลักรถ
ปาโธ่
เลือดตาย
เลยขั้นรถขั้นใหญ่เนี่ย
มอรถมอ
แต่
โอ้มาใส่
ไซค์
ว่าได้ยินข่าวว่าน้องอุ้มอิ
ขั้นหน่อยเนี่ย
สามแปดสาม
มบอกเลขแม่นว่าซั่นดอกก็เลยสิมาขอตัวดีไปฝากเอฟ
ห้าห้าสามแปดสาม
ซี อันนี้ก็แม่ซีเฮาเนี่ยล่ะกำลังกิน
ห้าสามสามห้าออกดี
มากินตามบักฮุง
ส้มตำอยู่นี่ อืมเนาะ
เราจำกัน
มาเนี่ยโอ้ยเลยซื้อ หน่อยตูเฮายังบ่มักนะก็ย้อนเฮาว่ามันตุเก่านี่ล่ะเฮาบ่มัก
ก็ว่าตัวเก่านั่นล่ะไผก็ได้เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม อืมเฮาว่าเฮาบ่ซื้อล่ะ
โอ้ ย ออกแต่ตัวเก่าแหม่
ลาสิกินข้าวปุ้นบ่
นี่บ่เลี้ยงสองสองตัวนี้น้อยนี่บ่สามพุ่นน่ะ
สามผู้ดา อันนี้ของเพิ่น
โอ้
ตาเพิ่นเลี้ยง
ของตาเพิ่นเลี้ยงติผู้นี้
อันนี้ของน้ำตาลสามคนผู้น่ะเฮาหัวตะไปหามาแตะเฮือนยาเจ้าสอง
น้องน้องอุ้มอิมนี่ของตาเพิ่นบ่
ของตาเพิ่น
เอาลูกผู้ใดของตาเพิ่น
ลูกอันตะร้อย
โอ้โอ้ตอนนั้นที่อุ้มเขาไป
คุณยายในล่ะเลยออกตัวใด
ผู้ใดตาขนมมาให้น้องอุ้มอิมน่ะ
พูดน่ะดูสิได้ขนมมัน
อืม
ตาอุทิศนี่น่ะน่ะ
ตาขนมมาแล้วบะที่นี่
แต่ย่ายมันบอกมันก็ยังบอกใครบอกเลย
อืม
สองห่อพุ่น
สวัสดีครับก่อน
หวัดดีจ้า
นะ
ก็บอกครับตาโอ้ยบอกครับบ่จ้าเลยอ่ะ
แล้วหวัดดีจ้าแล้วหวัดดีจ้า
เออบัดนี้ผู้ใดใจที่เด็ดเนาะบัดนี้ได้ขนมแล้ววะ
ได้สิบอกเด็กยายเนาะ
อืมผู้ใดสิให้ที่เด็ดเนาะ
หลาผู้น้อยๆนี่ล่ะผู้เพิ่นบอกสามแปดมั้ง
ยิ้มแน่ไว้ไว้ น้องอุ้ม
นี่บ่น้องอุ้มอิมลูก
บอกเลขคุณยายแน่ไว้
หืมอุ้มอิม
ผู้ใดผู้ใดเกี่ยวหมาก
ยายสอบขนมไม่หลาย
เพื่อปลูก
อุ้มอิมเอ้ยนี่ล่ะเลขจะออกตัว
ผู้
ไว้ที่มัน
ใดลูก
ถูกไว้
หามันหาเนี่ย
หืม เอายิ้มเนี่ยยิ้มสวยๆเนี่ยลูก
ไปหาขอเพิ่นจะได้ปลูก
ได้จะขวบแล้วลูกหืมอุ้มอิมได้จะขวบแล้วลูก
ต้องอุบมันแม่นสองปีแล้วบอกตาเพ่ง
สองปีสองแล้ว
สองปีเห็นบ่
อืมสองปีสองแล้วติ ยังบ่ค่อยเว้าเนาะ
โอ้ยเราบอกพากันมากินน้ำเฮา
มันบ่ไปกินเขานะโอ้เก่ง
ได้หูจักหมด
บอก
นี่เด้พุ่นเด้คือรูปหล่อแท้ลูกอันนี้น้องหยังลูกเอาบอก
อืมผู้นี้
เอฟ ซี เนี่ยคือรูปหล่อแท้หึ นี่แม่อยู่ไสแม่กรุงเทพพุ่นบ่แม่
อันนี้ห้ามมาปาก
หึ
บ่ใครบอกเนาะ เห็นแปลกแปลกอย่างซ้ำ
มันร่วมกัน อันนั้นเปิดโรงเรียน
โอ้เจ้าก็สิเปิดว่าเปิดว่าสิเปิดว่าที่
อืม
หูทิมมาสั่น
นี่แม่พิมพ์กับแม่สีเพิ่นมาเห็นกันเพิ่นจำกันบ่ได้ว่าซั่น
จำกันไม่ได้
ย่างหนีจากกันเสืออยู่บ่นี่แม่
เขาที่เอิ้นนำก็บ่หันแล้วย่านเขามายืมเงินว่าซั่น
บ่ได้เมืองหนาคักๆบ่ได้เมืองคักๆไว้ที่
นั่นแหละสมุน เพิ่นนี่ไผก็จำกันบ่ได้ว่ามีแต่ปิดหน้ากากเข้ากัน
อืมอืม นั่นหลานสองคน
อืม
นี่ร้านตัวบน
อืมนั่นแม่นเมื่อจะผู้ชาย
เนี่ย เพิ่นเพิ่นมีหมู่เนาะ
ปาโธ
สวัสดีครับคุณยายก่อนนะแม่น้องตอง
ปา
พู้นน่ะ
สวัสดีครับคุณยายก่อนครับน้องตาตาพ่อม
โธ ผู้ใดสิบอกเลขคุณยายว่ามื้อนี้เฮาล่ะ
อืม พี่ตะเลยหน่อยบอกงั้นแม่น
บ่
อืม
เลยเลยง่ายมากบ่บอกเลย
ปา มีแต่บักเทิกเลยตัวนี้
อืม
ใส่ละเอามาให้ตาน้ำจักถุงบ่ล่ะอัน
อืมบาด
เวลาไปนั่งกินเตียงคุณเลย
ฮะ
ใช้เงินทอนเด้
ยื่นใต้ถุงแล้วออก
เอาให้น้องไปซื้อเอาเองน้อง
อืม
เอาของมากาออก
เลี้ยงหลานเก่งมีแต่ผู้ใสๆ
อืม
ใช่ป้าไม่ชื่อให้เนี่ย
อืม
เออไปซื้อไอ้น้องเด้อ
กินน้ำกันก็ได้
กินหยังก็บ่แซ่บเฮาก็ว่าอู้
ใส่ตัว
ก็ย่าน
คือเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดีคักแท้อันเลี้ยงหลานมึงเนี่ย
ผักหนวดซ้ำผมน้องเพิ่นนะครับ เอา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 จะมากวนหมู่หรือเปล่าเนี่ย พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว อย่าเล่นของอ้ายอย่าเล่นของอ้าย
นี่แหละผู้เพิ่นบอกเลขส่งเลี้ยงเลี้ยงนี่แหละ
เพิ่นให้
เพิ่นให้สามแปดมั้งหั่น
ตัว สามแปดว่าซั่นมันว่า โอ้ ตัวใดบาทนี้ล่ะตัวใด ตัวใดออกตัวใดบาทเนี่ยเอาเอาบอกให้ตาฟังได้เร็ว
ตัวได้ลูก
เอาบอกเอา ได้กินนมหม่ำหม่ำเร็วเร็วเอา เอาบอก
ไปจ้าเกีย
อุ้มอิ่ม
ไปจ้าใหญ่ไปฝาก
นั่นไม่เฮียของอายเอาบอกเลขไหมบอกเลขตาไหมลูก
เขาจะไป
ตัวใดนอ
อืม
เอาเอายกมือดูเอา
กำลัง กำลังขึ้นอยู่
อยากอุ้มหลาน
ตาจะไปซื้อมาให้ถุงนึงเลยยังสัน
สี่ศูนย์สี่หนึ่งงวดนี่สิมากูอยู่ว่า
นะ
โอ้ยอย่างมันอยู่ในนี่อยู่โทรศัพท์นี่
เออว่าตะโตโตแล้วออกข้อตายเขาที่มาอยู่
อยู่
นั่นโซ่โซ่
อยู่ในนี่ล่ะ อยู่ในนี่ล่ะ
น้องกำลังกิน
ถ้าบ่อยู่ในนี่รับแล้วป่านนี้
มึงยายยายเพิ่นเว้าสู่ฟัง
สามแปดสามแปดว่าสั่น
อืม
แต่ว่าได้ยินว่าอันสามแปดสามแปดแล้วจังว่าได้นำมานี่
เขาเลย เออ เออเขาเลยว่าโอ้ย ถ้ามันบอกป่านนั้นเจ้าก็จะไม่ซื้อเอาหนึ่งโต้เขาว่าสิหวยเลขตัวเก่านะสั่น
อ้ายบ่กินแล้วอ้ายน้องมีกินผู้เดียว
เว่าสิบ่มักก็หั่น
มานี่ซื้อซื้อก็ซื้อบ่กลับจ้อย
อืมคือบ่กลับเขาว่าเจ้าคือบ่กลับแม่บ่บ่กลับว่าหั่น
โอ้ยสร้างบอกแปดสามนี่เนาะ
อืมบอกไปสามมันเป็นห้อยเป็นขาเขาว่า
เซยอยู่ดิ
อืม บ่ว่าสั่น แล้วว่าแล้วสิบ่ซื้อซ้ำเห็นว่าถ้าเลขบ่ออกมามันถือว่า
โอ้ยเราอันเพิ่นซื้อเลขแค่ละตัวหนึงเนาะบ่ได้ซื้อหลายตัวเนาะซื้อตัวเดียวก็ถูก
อืม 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 อืม
แล้วก็ฟังอันยาย ยายเพิ่นเว้าให้ฟัง
เอาบอกเลย
เพราะว่ายังสิมาออกสิบห้าเขาว่า
ออกสิบห้าแล้วสิบห้าอีก
สิบห้าอืม
ได้มาแต่ไสเฮ้ยงวดนั้น
ว่าสั่น อืม
ได้มาแต่ไสงวดนั้น
นี่
นี่เด้นี่ผู้นอนอยู่พี่
นั่งเล่นที่ดินอยู่ซ้ำหันลาบอก
อ
เขาถือสิบืหาเลี้ยงกันนะ
ม
ที่กินอยู่บ้าน
พอหน่อยบอกเด็กแม่นแม่นใหญ่ขึ้นมาบ่บอก
นั่งเต็มแก้วอยู่
บ่
ตาน้อยมาแล้วตา
อืม
บอกแต่น้อยแล้วใหญ่เพิ่นบ่
น้อยมาแล้ว
อืมใหญ่ขึ้นมาบ่บอกเลย
บอกติ
นั่น
ซื้อน้องอีหยังก่อนที่เพิ่นว่าบอกดูๆนี่น้องอีหยัง
น้อง น้องอะตอม
น้องอะตอม น้องอะตอมบอกเลขยายเพิ่นถือดูๆเด้อจ้ะ
ใหญ่ขึ้นมาบ่บอกเลย อืม
น้องอะตอมมาบอกเลขไม่พิมพ์แหน่เร็ว
ตาน้อยมาหลินกับน้องอุ้มอิมแล้ว
ละ
อุ้มอิมที่บอกเด็กตาน้อย
น้องอะตอมเอ้ย
นะ
ครับ
น่าตาน้อยไปเลย
บ่
ละ
แต่มัน
คือได้หลายแท้เศร้าบาท
ยับออกยับออกไอ้ายสิตียับออกถึง
เอาอันอันป้าป้างอกเราเห็นหน้าหลายทงบ่
เอาเทลงลูกก็เป็นตาแซ่บตัวลูกให้เอฟ
ห่วยไม่ตรงนี้ตรงนี้
ซี เพิ่นเบิ่งแหน่บักหลาจะกินตำมั่วแล้ว
อะไร
โอ้ยมาเรียนน้ำกับบ่ว่า
หืม
ให้กินแค่
ออกมาอันนั่นเนาะ
หลาจะกินตำมั่วแล้ว
เอามึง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 
เฮ็ดอีหยังอยู่ทางในว่าสิเข้าไป
มึงอาจจะ ได้จะได้กระหลำ
ปั้มเบิ่ง
การกินมากนะ
นี่ได้จะได้กระหลำแล้วนะ
อันนั้น
มันไม่กินเลย
เอฟ ซี เด้อชีวิตถีชีวิตบ้านเฮา
ให้ ให้น้องอุ๋มน้องอุ๋มขอกระหลำไหมเด้อน้องอุ๋มขอกระหลำแน่น้องอุ๋มกินกระหลำดี
แต่ลูกหลานก็กินตำมั่วตำปลา
ผมบ่ได้ไปขายของมาหารอเลย
น่าน้องอุ๋มกินกระหลำกับน้องหวานบ่เด้อ
โอ้ น้องหูหมีมากินเลยบาทเอาลูกเอาลากินเลยลูกเอา
โอ้ย ลองอบตนี่นะเขาจะได้เมียพอยังมาหาบอกหลาย
แซ่บขนาดเลยบาท ตำมั่วตำปลาบ้านเฮาค่ะ
เออน้องอุ๋มมีกินอยู่
เอาลากินเลยลูก
ลงบ่ได้หรอก
อ้าว ค่ะมื้อนี้พ่ออุทิศแม่พิมพ์ก็ได้มาเล่นน้ำหมู่น้ำพวกเนาะค่ะเนาะ มาเล่นน้ำแม่สี น้ำลูกน้ำหลานนี่แหละค่ะนี่แหละคันบ่ได้ไปค้าไปขายก็ม่วนม่วนตัว แต่มาหาเที่ยวมาหากินตำบักฮุงบักหอยน้ำหมูน้ำพวกเนาะค่ะเนาะมีความสุขไปอีกแบบนึง
เขาทายอัน เขาลงอันเฟซอันแม่งอันนี้นะแม่งผีเสื้ออันต้นก็
พวกเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคไงเด้อค่ะเด้อ
เขาออกจากโค้งมันสามตัวมันขึ้นสามหัวคืองูเนาะ
นี่แหละค่ะ
ตัวเลยว่าโอ้ยมึงอย่ามาให้ว่าของเปรียบเฮียนกูจะมันสิอยู่สิอยากได้ว่า
เพิ่นกำลังจะให้โชคให้ลาภอยู่เดี๋ยวแม่พิมพ์จะขอน้ำเพิ่น
อย่ามาย่อยบานอย่างเงี้ยมันออกไข่ไข่ลูกมันออกมามันจึงเป็นเป็นน้ำแล้วมาล่ะบ่งเป็นน้ำมันไหม
อันนี้ก็เพิ่นก็ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ งามค่ะ
ตัวใหญ่ๆน่ะแม่นบ่
เออตัวใหญ่ซ้ำพวกซ้ำ
เป็นเงาเป็นเงาอยู่
ห่วยซ้ำแม่งซ้ำใหญ่ก็อัน
ไปได้สั่น มันจะถามยายมันเด้อมีสาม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 นี่ก็บ่รู้เรื่องสามสามไปมาเฮาได้บ่ถือน้ำซ้ำอืม
บ่แม่น บ่ได้ว่าสามสาม
ถามแล้วพี่ไทยว่าสั่นสามจักสามหยังหนูจื้อบ่ได้ว่าสั่น
สามอีหยังบูสั่นคือบ่ได้ว่าสั่นคือบ่พอ
เออก็สั่นจื้อได้ก็เลยสิได้น้ำเขาบ่ได้ได้พิจมันนั่นได้มันได้ตัวเดียว
ถามยายไผ่เจ้าของบ่มาถามเนาะ
เดี๋ยวมันออกแล้วมันบ่เปลี่ยนสามผู้ใดก็สิซื้อสามเปลี่ยน
เออ
สามแปด
ถ้าเลขบ่ออกเขาก็สิพากันเอาอยู่บ้านนี้เรียกว่าเลขออกแล้วว่าเรียนออกเลขตัวเก่า
สามสามสามก็เป็นสามแปด
เอาให้ผู้นำพี่ๆมาเอาพี่มาเอาพี่
เออ เดี๋ยวนั้นมันสิบอกดอกละแล้วมันเคยมันเคยบอกมันก็ต้องบอกมันมันมันเคยบอกมันต้องบอกเพราะว่าแตะกี้มันบ่เคยบอกจักเทื่อ
นี่ดีนี่ดีเอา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 ให้ไอ้เอาให้เอานี่
เอฟ ซี ผมแต่ เอฟ ซี ผมหมดต้นนี่
พี่เออ
เจ๊ผมเป็น เอฟ ซี ผมบ่ได้ติดตามเลยผม
โอ้ยบ่ได้มีอีหยังจังซี่หยังก็แจกผู้เฒ่าบ่ได้จักบาทว่าสิไปเอาอยู่เงิน
เอามาถึงไม่เอา เอาบ่กินนี่ได้
ถือกะสิถืองวดนี่ละสิได้มาแจกยายอีหลีละงวดนี้
เออโอ้ยถือไง
มีเวลาแล้วเด้บาด
ผมก็มาส่วนหมู่เว้า
เอากินแล้ว
ผมก็สิมาส่วน
อ่า
หลงกันหลงกัน
หมู่ไป
เอาไปเอาน้ำมาใหม่
เอาขวดน้อยๆสะดอกกระป๋องแก้วน้อยๆสะดอก
เนี่ยค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยง
โอ้ยต้นหัว
ยายบ่ทัน
หลาน
ไปรับมาตัวนี้อยู่เฮียนยาพุ่นน่ะหัวจะไปรับมานี่นี่สาม
ได้กินฮอดน้ำอยู่
เลี้ยง
อัน
นะพอขอยสีหน้ามากเขามาจอดรถแล้ว
ลูกเลี้ยงหลาน แตกสวดๆอยู่
พอเลี้ยวเบิ่งแล้วอันย่างหนีจากข่อยแล้วบ่ถามเฮามาหยังผู้ใดก็บ่ว่าจังไหนนี่แหม
จอดอยู่ห้องไหนก่อน
นี่จอดอยู่หน้าบ้านเจ้านี่แหมเจ๊จอดมอเตอร์ไซค์
บ่ บ่นี่เขามาสั่งไหนแล้วนี่
ผมก็เลยว่าโอ๊ย แสดงบ่บ่ฮู้จักเฮา
มันบ่เห็นนะมันบ่หูจักอยู่ในรถมาก็ลงมาเขาก็สิหูจักอยู่
คืออันทาตำบักหุ่งว่าเออมาได้กินเขาวเด้อให้ก็สิบ่ว่าไหนนะ
เมื่อกี้มันว่าพี่ไทยมากินตำบักหุ่งแล้วพี่น้องมาหาพี่น้องมาเล่นน้ำมาเล่นพี่น้องทางใดโอ้จะบรรยายแล้วจ้ะอ้าวจะได้ออกมานี่ว่าที่ว่านี่บ่ออกมา
ยังถามหายายอยู่ยายไปไสเนาะซั่นดอกนอนอยู่ในหันแล้วซั่น
นอนเบิ่งอยู่เนี่ย
ถือเลขหลายบ่ออกมาบ่ย่านหมู่ขอกินบ่ซั่นเนาะ
โอ้ บ่ล่ะบ่ล่ะถามเนี่ยถือเลขบ่ได้เงินจักเดียมีแต่ถือเลขเดียว
แต่ก่อนก็อันยายตัวเป็น ผู้ไปบอกเลขแม่นๆว่าถ่ายมาตัวใดก็แม่นโลดเนาะ
เออนั่นแหละบางทีมันบ่เฮ็ดจักเทีย
ที่เนาะเข้ากันว่าสันเนาะเข้ากันดีว่า
มันบ่เฮ็ดจักเทียมันบ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้
แต่กี้ไปบอกยามใดก็เข้าโลด
อะไรมันบ่เฮ็ดบัดเดี๋ยวนี้มันมันว่าแม่ว่าซั่นบัดนี้ท้ายศูนย์ท้ายสองหรือเมื่อกี้นี่มันได้ออกเจ็ดสอง อันนี้ก่อนมันก็ว่าท้ายศูนย์มัน
กินได้ไหมพากันกินได้ไหม
ก็ซื้อสองศูนย์ฮอดเจ็ดศูนย์เลขออกเก้าศูนย์แม่ท้ายศูนย์
ยายน้องกินเด้อน้อง
<laughs> มันสูงโพดเก้าศูนย์
งวดงวดนี้เพิ่นบ่ว่าตัวใดบ่จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าอันเลขล่างท้ายหากับท้ายเจ็ด
งวดนี้บ่จ้ะ
จ้าจ้า
เอ้า
ก็ว่าสิซื้อสองหากับสองเจ็ดอยู่ ท้ายหาท้ายเจ็ดว่าซั่นหาเจ็ดเจ็ดหามื้อนั่นล่ะ
เนี่ยมันสิเมียนเอาเบิด
เพิ่นว่า
อืม
มันนั่นเอารถ
เลขล่างท้ายหาท้ายเจ็ดบนหันท้ายสองกับท้ายศูนย์
จ้ะ
สองกับศูนย์ว่าซั่น
นี่ล่ะคุณยายเฮาเพิ่นจะบอกเลขแม่นๆจ้ะคันว่าถ่ายมาตัวใดมันจะเข้าของเราตลอดเลยจ้ะ
ซื้อหาสอง
มีบุญจะมาบ่กินบ่ได้
สองก็งามอยู่หาสอง
ลูกชายเราจะเป็นผู้คำนวณเลขแม่นมากเลยจ้ะ
หาสอง ท้ายสอง
อยู่ในแสก่อป้า
ในหนังสือ
อยู่หนังสือ
ในหนังสือหนังสือย่ายเขียนไว้ ถามแล้วถามพี่นางแล้ว
อยู่ในหนังสืออะไรย่ายวะ
อ
อยู่ในหนังสืออะไรยายไปหาเบิ่งอยู่ในหนังสือมันเขียน
ืม
แต่อันนี้ก็ยังมาตั้งค่าควบอยู่เห็นบ่
ไว้อยู่ นั่งเขียนไว้อยู่
อืม
นั่นนั่นเอาร้านน้องอุ้มเมียนเอาเบิดเลย
เฮ้ยคนเขียนเลขเอาไว้แต่มันเสือ
เขียนไว้เสือมาซื้อมีจักตัวอะไรอยู่นั่น
ว่าเด็กที่ ยายสีบอกนั่นล่ะ
มีตัวใดแน่แม่เฮา
ตัวใด
น้องอุ้มอิมบอก เอาสู่ฟังหน่อยจ้ะ
มีตัวใดแน่
นี่สิบห้าสิบหกสิบเก้า
อืม
เอานี่เฮ้ยนางเอา
เจ็ดห้า
เจ็ดหาง จำหูว่าได้กินน้ำอยู่เจ็ดหา
เจ็ดห้า เจ็ดเก้า
เลข
เจ็ดหางามอยู่นะ
อืมเจ็ดเก้า
เจ็ดหาก็งาม
เพิ่นว่าอยู่ในหนังสือน่ะล่ะว่าติเพิ่นเพิ่นบ่เว้าเพิ่นบอกแต่ยายเพิ่นผู้เดียวจ้ะงวดนี้
เดี๋ยวเพิ่นไปสิออก
นี่ล่ะค่ะคุณยายของน้องอุ้มอิมเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ให้โชคลาภ เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะเนาะ น้องอุ้มอิมว่าเบิ่งเอาในสมุดโลดเขียนไว้ให้แล้วมันบ่แม่เฮา นี่ล่ะหนึ่งห้านี่ล่ะก็เลยตีเป็นออกมาหนึ่งห้ากับเจ็ดห้า
อืมอืม
ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเลขออกตัวนี้สิมาเยี่ยมน้องอุ้มอิมเด้อมีของฝากของตอนมาหลายขนาดเลยเด้อบ่า <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีค่ะ